ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหัวไทรนะคะพนักงานอำเภอหัวไทรน้องพนากรนะคะวันนี้เรามาอยู่ที่กลุ่ม สตรีกลุ่มที่10สายขาวค่ะซึ่งกลุ่มนี้ค่ะขอผู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะจำนวนเงิน200,000 บาทนะคะผู้ประกอบด้วยนางสาวกาญจนาจุลบุญญาสิทธิ์นะคะค่ะแล้วก็นางจิตนาสังสง ค่ะนางลายจุลบุญญาสิทธิ์ค่ะทั้งสามท่านนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะอำเภอ หัวไทรนะคะก็ลงมาทำสัญญานะคะซึ่งได้จากกองทุน พัฒนาสตรีได้อนุมัติโครงการแล้ววันนี้ก็ลงมาทำสัญญานะคะ ในสัญญาเนี้ยค่ะเรากู้เงิน200,000นะผ่อนชำระ24งวดนะคะงวดประมาณ 8,300 กว่าบาทนะคะต่อเดือนนะคะ ซึ่งมีดอกเบี้ยอยู่400 บาทนะคะรายละเอียดก็ผ่อนชำระ24งวดตามที่ เอกสารนะคะแล้วก็ขอให้ ทั้งสามท่านเนี่ยค่ะช่วยตรวจสอบหลักฐานว่าถูกต้องไหมค่ะ แล้วก็ถ้าถูกต้องแล้วก็ลงนามในเอกสารได้เลยค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะนะคะการผ่อนชำระนะคะจ่ายเป็นงวดนะคะเราตอนเรากู้เราทำเป็นกลุ่มนะคะเราผ่อนชำระเป็นกลุ่มนะคะในนามของกลุ่มก็ผ่อนทุกวันที่6ทุกเดือนนะคะจนครบ24งวดนะคะ
ค่ะ
หรือผ่อนชำระก่อนก็ได้ค่ะเมื่อผ่อนชำระเสร็จเรียบร้อยก็ส่งสลิปนะคะเข้ากลุ่มไลน์แล้วตั้งกลุ่มไลน์ไว้นะคะเข้าในกลุ่มไลน์นะคะเพื่อเป็นหลักฐานในการยืนยันเผื่อเอกสารหายหรือว่าทางกองทุนเขาอะไรยังไม่ตัดเรื่องให้เราก็มีเอกสารที่ตรงนี้ไปยืนยันได้นะคะก็เมื่อ ได้เงินมาแล้วเราต้อง ซื้อของนะคะตามที่เราทำในโครงการนะคะภายใน7 วันนะคะ รายละเอียด ตามงบประมาณที่เราขอนะคะวัสดุที่เราซื้อก็ตามที่เราขอค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ลงมานะคะติดตามอีกครั้งหนึ่งตอนซื้อ วัสดุทั้งหมดนะคะ ก็สามารถที่จะ ซื้อภายในวันไหนก็แจ้งนะคะแจ้งทางพนักงานไว้ได้นะคะ
ได้
แล้วก็สามารถผ่อนชำระมารวดได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะไม่ต้องติดตามใช่ไหม
ค่ะไม่ต้องติดตาม
ไม่ต้องติดตามค่ะ ค่ะก็นะคะสามารถผ่อนชำระนะตามรวดได้นะคะ ก็บางคนก็ลำบากแล้ว
Premiumbeat.com.